สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาทำบุญทอดกฐินที่สำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ไว้วางใจและมอบให้เจ๊ตังเป็นสะพานบุญให้กับทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้นำต้นเงินมาทอดถวายนะคะ ท่านผู้ชม ได้เงินทั้งหมด ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะคะ
นั่นหลายๆไปเลยบอกค่ะ
ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทนะคะ ก็ยังไม่ต่อยอดนะคะ เจ๊ตังก็จะไปต่อยอดในวันที่เอ่อ สิบเอ็ดนะคะเจ๊ตังว่าจะไปกราบปู่เพราะว่า
เอาเอามาหลาย เอามาก็เสีย
เอ่อปู่ท่านบอกว่าให้สามารถมารับตะกรุดไปบูชาได้ในวันที่สิบเอ็ดนะคะ
เงินมันหลายเฮานะเฮาได้จับได้บายก็มีความสุขเด้เนาะบ่แม่นเงินเฮาก็คือบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
ก็สำหรับใครนะคะที่ทักทายแล้วก็แอดไลน์มาเบอร์เจ๊ตังนะคะ
ถือว่าเฮามีบุญได้จับได้บาย
ศูนย์แปดห้า สองสี่เจ็ด ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดนะคะ
เป็นจั่งบุญ
ศูนย์แปดห้า สองสี่เจ็ด ศูนย์ศูนย์สี่เจ็ด นะคะ สำ สำหรับใครที่ทักทายและแอดไลน์มาแล้ว
ค่ะ
คนงานจ่ายคนงานทีละสองแสนสามแสน
นะคะก็
ค่ะ
เขียนชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะคะ สำหรับใครที่เข้ามานะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะ
ครับ
ถูเข้าไปแล้วใช่ปะ
ชื่ออะไรคะ
อันนี้ถุงทองค่ะ
เหรอ น่ารักมากเลยอะ
ถุงเงินถุงทอง
อันนี้ก็จะเจิมรถนะคะ
มันมีเชือกอยู่ไหนวะ
แฟนช่อง
เอาเชือกเลย ถุงนั่งเก้าอี้ก็ได้
เดี๋ยวปู่ก็จะเจิมรถเดี๋ยวเราจะรอดูนะคะ ว่าปู่จะเจิม รถอ๋อไล่ไล่ต่อมากันเลย ผ่อนยาย <laughs> คือเป็นตะมวนทยาย ฟอนงามฟอนงาม ปูเข้าไปข้างในล่ะ ขออนุญาตพ่อนปูขาน้อยมากมวน มาหันขาน้อยกับพ่อนผู้เดียว เมื่อวานนี่บ่ได้มา
มื่อนี้ฝอนสดเชยบ่ยาย
แม่ตรงเด้อปูบาทนี่ สาวหลายให้ว่าบ่ให้แม่นั่นเด้อแม่ตรงเด้อ
ปู่จะไปเจิมรถได้ป่ะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวไปไปดูปู่เจิมรถก่อนนะคะ ไหนก็เด้อ เอาเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่นจะนั่นเอากระเป๋าตังค์ไปด้วยเอากระเป๋าตังค์ไปด้วย ไปไหนคะ
แม่เดือนขอจำการเนี่ยจ้า
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอักขระยันต์นะคะ ที่ปู่ได้เจิมวันที่ สี่ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็เจ๊ตังก็นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็คิดว่าวันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะ เป็นวันทอดถวายกฐินนะคะ ท่านผู้ชม ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ร่วมทำบุญ ผ่านมาทางช่องเจ๊ตังและช่องบุญธรรมนำโชคนะคะ ท่านผู้ชม ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับใครที่มองส่องเป็นตัวเลขโชคลาภก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้เจ๊ตังด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะคะ รถคันนี้ก็เป็นรถของแฟนช่องของเจตังนะคะ
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่ อยากจะจับจองบูชาตะกรุดนะคะ ก็เป็นตะกรุดรุ่นสองนะคะ รุ่นสมปรารถนานะคะ ท่านผู้ชมสำหรับใครที่อยากจะจองนะคะ บูชาดอกเล็กเจ็ดร้อยบาท บวกค่าจัดส่งเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ สำหรับดอกใหญ่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ บูชา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท พร้อมจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ ท่านผู้ชม ทักทายแอดไลน์มาได้นะคะ ที่เบอร์เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับใครที่อยากจะทำบุญนะคะ ที่สำนักสงฆ์อำไพรวัลย์นะคะ ก็ สามารถโอนเงินเข้ามาได้นะคะ ที่เลขที่บัญชี สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ สี่ สาม นะคะ ก็ฝากไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี